Hey guys, this is MindaRyn สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ Animate นั่นเอง วันนี้นะคะเนื่องด้วยว่าเป็นวันครบรอบ ห้า ปีนะคะ ที่ร้าน Animate เนี่ยมาเปิดสาขาที่ เอ็ม บี เค นะคะ มาในฐานะเป็นทูตประชาสัมพันธ์ของทางร้านนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางร้านมากๆเลยที่ให้หน้าที่นี้กับไมค์นะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ที่วันนี้ทางร้าน Animate ของเราจะมีอายุครบ ห้า ขวบแล้ว เย้ ก็ขอให้ทางร้านนะคะ มีสินค้าดีๆนะคะ แล้วก็กิจกรรมดีๆมาฝากเพื่อนๆแฟนๆชาวไทยเยอะๆเลยนะคะ และที่สำคัญขอให้ทางร้านนะคะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอยู่คู่กับแฟนๆชาวไทยไปอีกนานๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าไมค์เองเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นทูตประชาสัมพันธ์ของทางร้านนะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำมาช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยที่นี่บ่อยมากๆเลยนะคะ ทางร้านเนี่ยก็มีสินค้าอนิเมะมากมายล้นพ้นนะคะ ให้เพื่อนๆได้มาช้อปปิ้งกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากการ์ตูนดังนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเป็นคิมิสึโนะยาอิบะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม และนอกจากนั้นเนี่ยก็มีทั้งโคนันนะคะ เอวาเกเลียน ไททันนะคะ My Hero Academia One Piece อะไรอย่างเงี้ย การ์ตูนที่ทุกคนน่าจะแบบคุ้นหูกันทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นคออนิเมะนะคะ ใครที่ชอบอ่านการ์ตูนนะคะ ชอบมังงะจากญี่ปุ่นหรือว่าสินค้าต่างๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าสินค้าจากทางร้านเนี่ยเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ส่งตรงมาจากทางญี่ปุ่นเลยนะ ก็ร้านตั้งอยู่ที่ เอ็ม บี เค นะคะ มาบุญครองชั้น เจ็ด หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกมาที่ร้านบ้านไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็ทางร้านมีช่องทาง online store ด้วยนะคะ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยว่า animate Bangkok ออนไลน์นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถช้อปปิ้งสินค้าจาก Animate ได้จากทางบ้านเลย กดสั่งปุ๊บส่งถึงบ้านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ไมค์ก็ขอ Happy five year anniversary นะคะ ให้กับร้าน animate Bangkok ของเราอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อนๆเองก็อย่าลืมนะคะมาช้อปปิ้งอุดหนุนร้าน Animate กันเยอะๆนะคะ แอบบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีสินค้าของไมค์ขายอยู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี นะคะ เสื้อยืดพวงกุญแจ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย